สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นทอดเนาะ ฝนตกค่ะ บ่ได้ออกไปทางใดก็เลยลูกชิ้นแถวบ้านนี่แหละค่ะ แต่ว่าน้ำจิ้มนั่น น้ำจิ้มแถมก็มีอยู่ค่ะ แต่ว่านับมีน้ำจิ้มของนับเอง นับซื้อเนาะ แบบว่าหมู่กันในเฟซนี่แหละค่ะ เพิ่นเฮ็ดน้ำจิ้มขาย นับก็เลยซื้อมาซิม อันดับแรกที่นับมักของเพิ่นก็คือว่าเผ็ดค่ะ <laughs> เพิ่นเฮ็ดสูตรแบบว่าเผ็ดนำค่ะ นับเป็นคนมักกินเผ็ด นับก็เลยถืกใจเนาะ นับก็เลยซื้อของเพิ่นมาไว้ยามนับซื้อลูกชิ้นซื้อหยัง นับก็สิใส่น้ำจิ้มที่นับซื้อมาไว้ของเพิ่นนะคะ ของแถมได้หยังแน่ผสมกันไปนะคะ เอาค่ะ มากินค่ะ ลูกชิ้นปลาค่ะ มีแต่ลูกชิ้นปลา อันนี้เป็นเต้าหู้กับเต้าหู้ปลาค่ะ นับมักกินแบบเป็นปลาค่ะ นับกินก็สิเป็นปลานี่ค่ะ ขออนุญาตใส่มือนะคะ เพราะว่าจั่งใดก็ต้องใส่มือจิ้มเนาะค่ะเนาะ <laughs> หอมผักชี งามงามค่ะ นับไปตลาด นับขออนุญาต นี่ค่ะ สิให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นขายอยู่ในเฟซ ไปหาซื้อเอานะคะ นี่ค่ะ สิให้เบิ่งค่ะ บ่ได้โฆษณาให้หรอกค่ะ แต่ว่ามักไผมักมันเนาะ แต่นับน่ะมักตรงที่ว่า มันเผ็ดค่ะ มันเผ็ด นับแซ่บหม่องเผ็ดนี่แหละค่ะ นับก็เลยมัก บ่ได้ค่าอีหยังหรอกเด้อค่ะ แล้วไผมักไผอยากลองชิมก็ไปชิมเบิ่งค่ะ <laughs> เห็นว่ามันแซ่บก็เลยนั่น ผักชี ผักชีงามมากหลายค่ะ งามคัก ขอโทษค่ะ กำละ 10 บาท งามงาม บัดยามแพงว่าซั่น โอ้ยเนาะ เหลืองแล้วเหลืองอีก 10 บาทได้สามต้น กล่องกินสองมื้อ <laughs> คนก่อกวนบ่อยู่ค่ะ ไปโรงเรียนแล้ว แต่ว่าก็กลับมาแล้วล่ะ แต่ว่าอยู่ข้างล่าง กินอีหยังก็ซ่างค่ะ นับต้องมีผัก คันผักหน่อยๆ นับบ่มัก นับมักผักหลายๆ ก๋วยเตี๋ยวขนมเส้นที่มาหวงผักกับนับนี่เนาะ นับเซากินนะคะ นับกินคาบเดียวแล้วนับก็สิบ่กลับไปกินอีก คันหวงผัก แซ่บค่ะ ถึงสิเผ็ดแต่ก็แซ่บค่ะ เพราะว่าน้ำจิ้มเจ้านี่เข้มข้นอีหลีค่ะ เผ็ดนำ ถูกใจนับเลยค่ะ เผ็ดนำน่ะ นับว่านับเพิ่งกินไปสองสามคำหนึ่ง แป๊บเดียว 5-6 นาทีแล้ว นับก็ว่านับเป็นคนกินเร็วเด้อค่ะ แต่ว่านับบ่เร็วดอก นับช้า ก็จั่งเจ้าของกินไปแป๊บเดียวเองอะ แป๊บเดียวก็ 5-6 นาทีแล้ว กินบ่เคยหมดจักเทื่อค่ะ <laughs> คันว่าเจ้าของกินเร็วก็คือกินบ่เคยหมดจักเทื่อ แซ่บค่ะ ผักว่ามันหลายกว่าลูกชิ้นค่ะ คันซั่นคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่านับเป็นคนกินซ้าค่ะ <laughs> คิดว่ามันเจ้าของกินไวแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก็บ่ไวดอก แต่ว่าก็ซ้า กินบ่เคยหมดจักเทื่อดอกค่ะ ก็เกรงใจเพื่อนๆเนาะค่ะ แป๊บเดียว 8 นาที 9 นาทีแล้ว แต่ว่ากินจั่งใดกินบ่เคยหมดจักเทื่อ แต่ซั่นล่ะก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ